สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง เอาฝุ่นขี้งัวพี่น้อง แล้วก็แกลบดำ มาใส่บำรุงต้นพริก ต้นพริก ฟ้าวให้มันงามพี่น้อง เดี๋ยวพริกกินก็สิเบิดราคาก็แพงพี่น้องเอ้ย มาบำรุงหน่อย แกลบเผาที่เผาให้งัวแหละพี่น้องเอ้ย โรยโรยรอบต้นพริก ผสมกับขี้งัว แกลบเผา หรือว่าแกลบดำอะไรพี่น้อง จากนั้นเราก็พรวนดินนำพี่น้อง กลบดินไปในตัวพรวนดินให้ต้นพริกไปนำ เวลารดน้ำมันจัง พุ่นปุ๋ยมันจังได้ลงพื้นแน่ รากมันจะได้ดูด กินสารอาหารที่เราเติมลงไป แล้วก็พรวนเสียหญ้าเล็กน้อยไปนำพี่น้อง แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพี่น้อง ใส่พอประมาณ ใส่บัวรดน้ำ ผสมใส่น้ำพี่น้องเขย่าขวดก่อนใช้ แล้วก็รด เร่งเร่งพี่น้อง เร่งให้มันงามไวๆยายสมเสือ แล้วจังค่อยเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดพี่น้อง ทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทั้ง ปุ๋ยคอกแกลบเผา ใส่บัวรดน้ำรด รอบๆต้นเลยพี่น้องให้เปียกทั่วต้น แตกยอดเร็วงามแท้ๆอันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปีกว่าแล้วขวดนี่ น้ำก็เปิดไหลลงคลอง ลงร่องน้ำนะพี่น้อง เฮ็ดร่องน้ำอยู่ ข้างคูกล้วย จากนั้นก็ ตักน้ำพี่น้อง ในร่องน้ำนั่นแหละ น้ำเปล่ารดอีกรอบพี่น้อง รดอีกรอบหนึ่ง หลังจากเรารดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วก็ เอาน้ำเปล่าเรารดตามอีกหนึ่งรอบ เร่งให้มันงามพี่น้องเอ้ย ฟ้าวฟ้าว พริกก็ราคาแพงเนาะ เร่งการเจริญเติบโตพี่น้อง จะได้ทันกินพริกกะสิเบิดเลยยายสมเถอะ ต้นเก่าๆนะ นี่ขวดเก่าปีกว่าเลยพี่น้องทำเองทำใช้ในสวน นี่หลังจากล้างพี่น้องสีสันสวยงามพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจด้วย SKM เกษตรแฟมิลี่